ไหนอมไม้ฟังหน่อยสิ
แล้วมึงก็ลมเหี้ยแล้วหนาอะไรสัตว์
มันมีกฎประเทศอยู่อะน้องน้องไม่อ่านบ้างอะน้อง
เท่าไหร่นะสี่เจ็ดแปดใช่
เอาใหม่ดิ
สี่แปดแปด
แปดแปด
สี่แปดแปด
อะไร
สี่เก้าหก
เอาสี่เก้าหกแล้วกันสี่
สี่แปดแปดไปละ
ดู
สองสี่แปด
ดูแม่งทำตัว
เลขกูสวยขนาดนี้นะ
สี่สี่แปดแปดมาก่อน แม่งโอนให้แม่งก่อน
เอามาเลยห้าสองห้า
ไอเบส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 เสียหน้ากากเบสเสียหน้ากากเบสเสียหน้ากาก
คุณเอามาสองพันห้าเฮ้ยสองห้าสองห้าสองห้า
สองพันเท่าไหร่นะ
ห้าสองห้าเอามาให้ผมมั่ง
ให้ผมมั่ง
เออ
เดี๋ยวกูดูตังค์ในตัวก่อนเหลือเท่าไหร่ได้
มึงเอามึงเอาให้ภูให้หมดตั้งตัวมึงเลยมึงมีเท่าไหร่อ่ะ
พ่อมึงไอ้เหี้ยแล้วกูแดกอะไรเนี่ย
ข้าว
กูมึงดีควายมึงไม่กูอิ่มดิ
ข้าวเลยเพื่อนเอ้ย
เออไอ้ฟอย
เออผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
โง่
กูเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ก็ได้เอามาเถอะ
เพื่อนไม่เป็นไรบอยเดี๋ยวกูกับเบสทำงานรอบเมืองแล้วเดี๋ยวเอาข้าวให้มึงฟอยไม่เป็นไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหทำงานรอบเมืองกูตายสองรอบแล้วเพื่อนเอ้ย
แข็งใจก่อนฟอย
ไอ้บอยไม่เป็นไรบอยไอ้บอย
กว่ามึงจะเสร็จกูตายสองรอบแล้วนะ
ไม่
แข็งใจไว้น้องชาย
ฟังดิ ก็ยังดีอ่ะกูกับเบสยังมีความพยายามทำให้มึงกันอ่ะ
เลขเท่าไหร่นะ
ดีกว่าตัวบางตัว
ห้าสองห้า
ไอ้เหี้ยคนคนมีตังค์แม่งยังไม่กระตือรือร้นทำให้มึงอะฟอย
เออ
เป็นฟอยฟอยเวอร์อะ
เออ
คือเพื่อนแบบข้าวเหลือติ่งเดียวแล้วมึงเข้าใจไหม
มึงไม่ขอไอ้ภูวะไอ้เหี้ยภูมีตังค์เยอะกว่ากูอีกไอ้สัตว์มีตั้งสองหมื่นกูมีหมื่นเดียวแล้วเนี่ย
มึงมึงมึงอ่านก่อนบ้างเปล่ามึงอ่านก่อนบ้างเปล่ามึงพูดไหมอ่ะ
เออ
เลยวะ
กำลังแพ็คหมูอยู่
ก็ทำกูอะ
กูมาคอนเทนต์ไว้เซิร์ฟเนี้ยเข้าใจไหม
หรอ
ไม่ทำครับผมป้องเพื่อนอยู่ผมอยากได้เงินจากเพื่อน
แต่เพื่อนไม่ให้ผม
ใช่
ห้าพัน
ไอ้ภูน้องลอยภูก่อนได้เบนซ์มึงภูยัง
พอแล้ว
ลอยภูก่อน
ก็รู้แล้วว่าล้อมไม่ต้องบีบแตรใส่มัน
อยากกระจกแตกละสิ
ฮะ เก๊งปัดจบเลย
ดูดิว่าแต่ไออาร์ม
คุยสบายใจพี่อะ
เออเพื่อนจะตายห่าตายโหงละ
หาตายโห
แล้วมันตายจริงด้วยไอ้ฟอยอะ
กำลังตึงเลย
เบนมึงดูดิ อาสามสองกูเห็นเนี่ยเบนอาสามสองมาสภาพแบบนี้หมดเลยเบนเหมือนอาสามสองซื้อจากราคาแล้วขับมาแบบนี้กันหมดทุกคนเลย
อาสามสองในร้านค้าไงมันเป็น
ไม่ไม่ฟอยเห็นว่าเห็นว่ามันไม่แต่งกันเลยอ่ะ สภาพที่กูเห็นนะ
ไม่คุ้มแต่งมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
เพราะมันก่ำจริงเว้ย
มันแบบไม่แต่งสีไม่อะไรเลยแบบสีสีมาจากร้านค้าเลยอ่ะ แล้วก็ไฟหน้ามาแบบเนี้ยไฟหน้าแบบมาแบบว่าเป็นไฟไฟแบบมาของของจากร้านค้าหมดเลย
ครับพี่
ครับ
ทำไมครับน้อง
เดี๋ยวผมมาส่งตลอที่น้ำมันแป๊บนึงครับผมกำลังกลับไปครับ
โอเคครับอืมได้
ได้
กลับไปหาเพื่อนไงไอ้สัตว์
ไม่ต้องรีบปอยรออยู่เดี๋ยวปอยจะตายแล้ว
เนี่ยเบนเนี่ยเราอยู่กันสามคนเรากระทืบแม่งเลยเนี่ย
ปล้นเหรอปล้นมือเปล่าเหรอ
เออเออบอลเหี้ยทืบแม่ง
พี่มันดูได้ป่าวว่าเมื่อกี้ใครโทรหาเราผมจำเบอร์ไม่ได้แล้ว
สิบเอ็ดสอง
ได้ดิโง่เกิน
พิซซ่าฮัทคอมพานี
ได้เลยครับ
แล้วอะไรใครมันขี้แอคเต็มทวิตเตอร์เลยวะ
เออ
ไอ้บูจัดการไอ้บูคีเอ็ก
ไม่
พิมพ์ไปดิ
ไม่
ปลอมทวิตแล้วพิมพ์ไปดิบู
ไม่ฟังพี่ฟากูเลยบอกพี่ฟากูจะตายแล้ว
ตั้งชื่อทวิตว่าพี่ฟอร์แล้วกัน เฮ้ยพี่ขุนก็ชื่ออะไรในเกมอ่ะ
เออ เบนไอ้เหี้ยขุนเบนไอ้เหี้ยขุนเบน
กูพบแล้วบอกว่าเทบาดใจอ่ะ
เทบาดใจ
สุดตึง
ขุนจะตึง ภูต่อยที่ภูไอ้ภูต่อยแล้วแบบกดผีครับโทษนะ
ต่อยบอททำพี่อะไรเนี่ยสัตว์
ไปบูบูไป
ไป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 ตามกันต่อตามตัวไหนต่อวะ
องุ่นมั้งถามได้
อะไรอะอะไรเสร็จแล้วอะ
มึงมึงมึงมีประเด็นกับกูไม่ได้ภู
ทำอะไรเสร็จแล้วอะ
มีประเด็นกับกูนี่
ทำเหตุดีกว่าไป
ทำน้ำมันเสร็จแล้วก็ขึ้นเห็ดเลย ไม่มีอะไรครับเพื่อน
อะไรขอรออะไรมึงวะ
อืม
ขอรออะไรวะพี่โต
ใช่ไงก็ก็ได้ยินนี่
นะพี่โต พี่ขโมยรถกันเถอะ
ผมเตรียมขีดแล้วเนี่ย
พี่พี่พี่ขโมยรถกัน
ฮะ
อ่ะผมขีดแล้วครับ
พี่เว้น
ไอ้ปูอยากขโมยรถไอ้เบนไม่อยู่ไอ้เบนไม่อยู่ ไอ้เบนไว้ยังไงอะ
กูตายแล้วไอ้สัตว์กูตายแล้วเฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
ตาย
กูก็บอกแล้วเรามาพร้อมหมอเลย
พี่เว้น
ล็อกรถก็ ล็อกรถมาแล้วแม่โทรมา
ขโมยรถกันพี่
อ๋อ ปู
ใช่ไอ้ปูจะ
ไม่ต้องสงสัยพี่
แล้วแล้วก็จะไปเปิดรถเพื่อน
แต่พี่ไม่สู้อ่ะภูเอาเลยน้องชายพี่กินข้าวอยู่
ข้างไหนมันไม่ล็อกมั้งอ่ะ
นี่ไงปิดตัวกลางมีสิบชุดอ่ะ ชุดละสองพันอ่ะ ก็เอามาเลยสิค้าร้อยชุด รวย
ไอ้แม่มึงอ่ะ กูลูกคนเดียว
มาล็อกทุกคันเลยอ่ะไม่มีรถผู้เล่นใหม่เลยอ่ะ เฮ้ยมีอยู่คันนึง
คือมึงจะคือคือมึงจะแต่ผู้เล่นใหม่
มึงจำไม่ได้อะไอ้ภูไซเบอร์อ่ะ
ไอ้คนนี้ก็ไม่ได้
นิวบี้
อันนี้ก็ไม่ได้ งานงานรถตำรวจงานไซเบอร์อ่ะ
ใครมาใหม่ใช้ยูเนม
ออกเข้าใหม่หรือเปล่า น่าจะ ขุนออกเข้าใหม่ ไข่เป็นตัวกลางสิบมีสิบห้าชุดโอ้โห
กูออกเข้าใหม่เหรอไม่เมื่อกี้เนี่ยกูกระตุก
เฮชิตาเกะเฮชิตาเกะ
อืม ไม่จะบอกว่าเออเพื่อนนอนตายอยู่อะค่ารักษาหมอเท่าไหร่อะ
เอ่อพัน พันกว่ามั้ง
โอ้ทำงานห้าพันไอ้เหี้ยจ่ายค่าหมอจ่ายค่ารถหมดไอ้สัส
เอ้ยไม่ใช่สองพันสองพันค่าหมอ
โอ้โหไอ้เหี้ยติดลบด้วยซ้
ก็เรามี ก็ก็คือเรามีเพื่อนแต่เพื่อนไม่ช่วยเราใช่ไหมฟอย
ไม่ก็นี่ก็นี่เดี๋ยวเรามีเพื่อนเนี่ยปอยมึงยังมีกูไงยังมีพวกกูไง
ำเออคือคือ
เออ
กูปิด
สามคนตรงเนี้ย
กูเข้าใจว่าเพื่อนอยากให้รี
ลำโพงแล้วไอ้เหี้ยกูเปิดปิดลำโพงแล้วไอ้สัตว์
คือกูเข้าใจว่าเพื่อนอยากให้กูรีเลือดรีอาหารเลยไงเออ
ปิดลำโพงแล้วไอ้เหี้ยน่ารำคาญไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยรำคาญเพื่อนไอ้สัตว์
ทำไมถ้า
พี่ผมเปลี่ยนไปนะพี่เป็นไรปะเนี่ย
ตามรถแค่ชิบหาย
ฮะ
เออเออเออ
อะไรนะกู
พลังอะไรอ่ะ
ไอ้ภูคุยดิภู
พลังรักหรือพลังอะไรอ่ะ
พลังหีน้องชาย
นั่นไงผมว่าแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละกำลังจะพูดเลย
ไอ้หีภู เย้ เหี้ยมึงเงียหมดแล้ว
พี่เป็นซะอย่างนี้ไงใครไม่คุยกับใครเลยอ่ะเป็นไร
กดจีทีเดียวเลยใช่ไหม
บูทไมค์ให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ต้องกดย้ำใช่ไหม
<laughs> เราต้องเล้ามันเยอะๆมันหนีหัวเสียบูทไม่ใส่เรา
โอไมค์ให้ฟังหน่อยสิ
บูทมาไปมั่ง
ไอหีฮันเตอร์
<laughs>
พี่เขาไม่อยู่หรอก
ไหนอามบอกไปดู TikTok วะ
มันไปนอน
ครับว่าไงครับ ได้ยินครับแต่กูตายอยู่พูดมึงไม่ได้ครับโอเคนะ
เฮ้ยน้องตีเลยเหรอ
เนี่ยคนดัดไออาร์มเลยดิ
พี่โตพี่โต
เป็นพระเองเลย
อะ
มันพูดอ่ะ
พี่ พี่วิ่งมาต่อย
อะไรนะ
พี่มาต่อยคนในกลุ่มนี้สักคนนึงดิพี่
กูเนี่ยกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูโพสต์เสร็จแล้วเดี๋ยวกูถามว่ากู
พี่พี่เห็นคนข้างๆพี่ป่ะไอ้ผู้เล่นใหม่อ่ะนั่นแหละผมว่ารถคันนั้นเป็นของมันเลย
ของเรา
มึงดูดีๆภูรถรถใครรถมึงรถกูเปล่ามึงหลงเปล่า
พี่เห็นด้านขวาเปล่าพี่เห็นด้านด้านด้านซ้ายพี่ป่ะ
มึงเช็คให้ดีดิ
ด้านซ้ายพี่อ่ะที่จอดโดดๆดีกว่านั่นแหละ
เออ
ผมว่าของมัน
ไม่ไม่แต่คือกูกูกูตายหมอช้าจังว่ากูตายในเมืองด้วยนะเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยมึงอยู่ในเมืองไอ้เหี้ยมึงไกลเลยอ่ะ
หมอมีเซ็กกันอยู่
เองไม่หล่อเท่เท่าไอ้ขุนไง
หมอแปดนะเฮ้ย
พอพี่คนเล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
อุ้ยหมอมาแล้ว
ยังไงนะภูยังไงนะขออีกรอบดิภู
หมอผู้ชาย
กูขอมีดกูขอแทงอกตัวเอง
ไอ้พวกนี้มันชอบชอบให้กูบูทใหม่นะไอ้เหี้ยไอ้ไปโกงไป
เอาใหม่ดิ พูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
ไอ้เหี้ย
คอมขับรถได้ไหมคอมขับรถได้ไหม
ไปเปล่า
ไอ้ปูอย่าไอ้ปูอย่าปูหยุดปูหยุดปูหยุด
มันเดินไปไหนแล้วมัน สงสัยเดินไปนะ
ถามเฮียโก้โก้คมขับรถได้ไหม
กู
ไอ้เว้ย
กูบอกเลยนะกูบอกเลยนะไอ้เหี้ยกูเหี้ยอะไร
ไอ้เว้ย